ขึ้นมาไว้ด้วย
เร็วใส่
จบจากเพลงนี้เริ่มโชว์ทันทีครับ
เขาใส่ถุงเท้าเองได้นะ ใส่ได้ตั้งนานแล้วใส่ได้ตั้งแต่ตอนที่ มีคอนเสิร์ตอะคอนเสิร์ตสอนรามอะ คือช่วงนั้นอะ เขาถอดแล้วก็ใส่ถุงเท้าเองถอดแล้วก็ใส่อยู่ตรงนั้นอะ แบบว่า แล้วก็มีพี่ไอซ์กับน้องแบงค์อะเดินมาเห็นเลยเขาบอกเขางงมากเลยเขาบอกเฮ้ยใส่ถุงเท้าเองได้ด้วยเหรอเขาบอกว่าไม่คิดอะโธนั่นมันถุงมือลูก ใส่ถุงเท้าก่อนลูกเอาใส่เร็วครับ มันไม่ใช่สควิตเกม ใส่เร็วแต่งตัวเร็ว เร็วใส่ถุงเท้าเร็วเร็วเข้า กูก็ชมไปเรื่อยเลย อายเขาไหมเนี่ย โอ้ย ไม่เอาไม่เอาลูก เออข้าวหน้าเล่นเลย เดี๋ยวข้าวหน้าเล่นเลย เดี๋ยวถ้าเพื่อนเล่นคราวหน้าเดี๋ยว ถ้าคราวหน้าเล่นอีก ให้โมเป็นก็ได้ ใส่รองเท้าใส่ถุงเท้าใส่ถุงเท้าเร็ว โถเร็วใส่เร็ว ฮะเอา เร็วใส่ถุงเท้า ใส่เร็วๆเข้าครับ ทำอะไร เขาจะรำมาใช่ เร็วๆใส่เร็ว ใส่ผิด ผิดแล้ว อย่างนี้จำไม่ได้แล้วไงใส่เอา ไม่น่าชมเลย
ก็ติดตามได้นะครับสำหรับแผลแขกของนางเอกผู้นำทีมงาน ทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็บทเพลงรอยรักที่นำกลับมาทำใหม่แล้วก็บทเพลงของพระเอกผู้นำทีมงานสอนพระรามพวงมาลัยเจ้าข้าเอ๋ยเพลงประกอบละคร และก็อีกหลายเพลงของศิลปินในทีมงานนะครับที่มีบทเพลงซิงเกิลเป็นของตัวเองนะครับก็ฝากไว้ด้วย นะครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านที่มาได้เป็นเกียรติรอชมการแสดงของเจ้าภาพใจพระเอาละครับช่วงนี้
เดี๋ยวเขาสิลูก มันไม่ใช่เราก็เคยใส่ได้แล้วทำไมใส่ไม่ได้ล่ะเอาดีๆเนี่ย
เพื่อไม่เสียเวลากับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีก่อนจะเริ่มออกแขกเปิดฉากทำการแสดงครับทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญามหาบัณฑิตพระเอกม้าทองคำสอนรามน้ำเพชรเรามีการรำโชว์อีกหนึ่งชุดตามคำขอส่วนชุดนี้ขอมอบเป็นของขวัญให้กับคณะเจ้าภาพใจพระพี่น้องชาววัดฉัตรทอง
กูกลายเป็นคนโกหกไปแล้ว
พี่น้องชาวลาดบัวหลวง พี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและบรรดาแฟนคลับ จากศิลปินฝ่ายชายทีมงานครับโชว์ชุดนี้เป็นผลงานสร้างสรรค์ของ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุขสันติแวงวันและอาจารย์กิตติเจือเพชรจากวิไลนาฏศิลป์จังหวัดอ่างทองเราขอหยิบโชว์ชุดนี้มานำเสนอในรูปแบบของทีมงานลิเกสอนรามน้ำเพชรฝึกสอนการรำและการโชว์โดยพระเอกน้องตัวรุ่งอรุโนไทยและน้องนิวแมวเซาเราขอโชว์ในชุดที่มีชื่อว่า ระบำอัศวลีลารับชมได้ณโอกาสนี้ครับ
เสียงปรบมือครับพี่น้อง นี่คือพระเอกน้องตัวหรือว่าน้องรุ่งอรุโนไทย
มันเตือนเลยกู
พร้อมด้วยน้องนิวน้องโนเกียน้องโบนัสนะครับน้องปาร์คน้องปาร์คน้องบอลน้องโด มา8 คน ครับ คน8 ตัวเฮ้ยพูดถูกไหม
วันนั้นไม่ใช่คู่นี้มันอันนั้นไม่เป็นถุงเท้าแบบว่า ฮาร์เบอร์แลนด์
นี่คือศิลปินส่วนหนึ่ง ในทีมงานของลิเกคณะ
เขียนคิ้วก่อนเขียนคิ้วก่อน
ศรรามน้ำเพชร
ใครเขียน ไปเร็วๆเข้า
ออกไร่รำในชุดอัศวลีลาตามคำขอของท่านเจ้าภาพขอบคุณนะครับสำหรับทางเจ้าภาพ
มาใส่เสื้อก่อน
จ่าสิบเอกประเสริฐ คุณ
มา
เล็กนะครับ ยินดีสินครับที่เป็นเจ้าภาพ
ถุงเท้ามันคนละยี่ห้อกัน
ลิเกในคืนวันนี้ รายได้ค่าเก้าอี้ รายได้ร้านค้า ก็เป็นของทางวัดนะ เดี๋ยวลิเกแสดงสักพักศิลปินบางส่วนที่ว่างก็จะลงไปนำไม้บุญไม้กุศล
ทำ
เดินบอกบุญกับพี่น้องนะแต่ท่านจะทำบุญ ไอ้หนูพอเขาทำบุญแล้วก็เอาไว้ตรงนั้นเลยนะครับเดี๋ยวคณะกรรมการเขามีคนดูแล
ใส่เสื้อ
ฟังการแสดงจากทีมงานทีมชาติ
อะไรนะ
นักร้อง
คาดหัวอยู่ไหนไม่รู้อะเราไปเอาที่
ของ
แม่นะ
คุณสมานบุญจันทร์
มันนุ่งทับปะเนี่ย
บรรเลงพิณพาทย์เอกโดย คุณน้องติ้วนะครับ
ลีลามเยอะจริงๆเลย
สำหรับเมื่อ2 คืนที่ผ่านมาทีมงานศรรามน้ำเพชร
นี่หนุมานนะ
ก็ไปแสดงอยู่ที่ จังหวัดพิจิตรนะครับพี่น้อง คืนนี้มาพบกับพี่น้องวัดอัดทองดำริธรรมนะครับตำบลพุกรอกอำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดอยุธยา เดี๋ยวคืนวันนี้วัดเดิมบางตำบลเดิมบาง เนี่ยครับอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
มีอะไรอยู่ตรงพ่อล่ะ
และคืนวันที่ 8 แสดงที่วัดร่างบางปะกง เป็นงานไหว้ครูของชมรมลิเก
บอก เดี๋ยว พ่อจะแต่งตัว
ภาคตะวันออก ครอบครัวของราม เพชร นำลิเกไปช่วยทุกปีครับตั้งแต่ที่ พระเอกมนต์รักยังมีชีวิตอยู่นะครับถึงท่านเสียชีวิตไปแล้วแม่ครูดวงแก้วสอนรามน้ำเพชร ก็ยังนำศิลปินไปช่วยเหลือนะครับพบกันคืนวันที่ 8 นะครับพี่น้องวัดเล่าร่างบางปะกง
ไป ทุกคน
เป็นงานไหว้ครูชมรมลิเกภาคตะวันออก
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
และคืนวันที่ 9 พฤษภาคม